อ่าก็สวัสดีครับก็วันนี้ จะพาตัวใหม่ กระหัง เอ้ยกล้าหาญ มาลง arena ในทีมถึกเนาะเพราะว่าผม อ่าน passive แล้วผมก็นึกถึงไลอันที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็เลยคิดว่ามันน่าจะเอามาอยู่กับทีมถึกได้ ก็ เอ่อ ให้ดูของก่อนดีกว่า ก็ประมาณนี้เนาะผมใส่แบบลวกๆไป พอดีมีหอกยี่สิบเก้าอยู่ที่ตอนแรกว่าจะใส่ให้เทโอแต่ว่าไม่ ไม่ได้เล่นทีม speed แล้วก็เลยเออไม่ใส่เอามาใส่ตัวนี้แล้วกัน ก็ว่าจะ test ให้ดูประมาณสัก สองสาม เกมเนาะ
Grant me your serenity
อุ๊ยเสียงดัง
and strength.
แป๊บหนึ่งเราขอ ขอแอบลดเสียงหน่อยไม่ไหวเสียงดังเกิน ก็จากที่ลองเอาไปใช้มาประมาณสัก สามสี่ เกมก็รู้สึกว่าเออมันก็หลบค่อนข้างดีนะแบบว่า ก็ ตายยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าพอมาไลฟ์เอาแบบว่าอัดคลิปแล้วจะ จะจะไม่หลบเลยหรือเปล่า ชิบชิบหายแล้ว นี่นี่นี่หลบแล้วหนึ่งครั้ง ของเขามันดีจริงๆ แต่ว่า damage ค่อนข้างต่ำนะเพราะว่าเลเวลมันน้อยแล้วผมก็ไม่ได้บวกของ เยอะ แล้วก็ passive บวก damage มันยังอยู่ที่ Awake แล้วก็ passive ผมมันเป็น passive ป้องกันด้วยแหละ คะลิ้น อุ้ยคารินขอเหอะชุบนะชุบ เอ้ยเรียกว่าได้ เอ้ย อือหือ หล่ออีกแล้ว เรามาดูดีกว่าว่ากระหังมันจะหลบได้ไหมช็อตนี้ อึ๊บปุ๊บนี่ <laughs> โอ้ยตอนใช้ก่อนหน้านี้นะแบบหลบเอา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 เลือดแดงปัดแล้วก็ไม่ตายสักทีหลบได้ตลอด คาม่าเร่งเธอ เร่งเธอเถอะนะ มันจะไม่ยอมเร่งจริงๆใช่ไหม เดี๋ยวมันปักดาบ อ๋อ รอด เอาจริงๆที่ผม อืม เอามาลงทีมนี้เพราะผมหวังเร่ง turn อยู่ เพราะว่ามันมี มันมีเร่ง turn เหมือนคาม่าเนาะ
Grant me your serenity and strength. Grant me your serenity. Grant me your serenity and strength.
นี่ถ้าเวกมันน่าจะแบบว่าเทพซ่ากว่านี้เยอะเลยนะ ยุคันตวาด ผมว่ามันได้สะท้อนตัวเองตายแน่ๆเลย หลบได้ เออ หลบไม่ได้โธ่ นี่ก็หลบได้หนึ่งครั้ง ค่อนข้างโอเคนะ ผม ผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเค ไปด้วยกันได้อยู่ แต่ว่าผมว่าแมตช์นี้แพ้แน่ๆเลยอะ เดี๋ยวคาม่าผมตายแล้ว เฮ้ย คาม่าไม่ตาย ไป ฮิว เดี๋ยว อีวาน อีวานมึงฆ่าตัวตาย จะว่ายังไงดีล่ะ แต่ผมเทสมาเมื่อเช้าผมยังไม่เจอทีมถึกด้วยกันเองเลยเนาะ หรือว่าจริงๆถ้าผมเอาคริสลงมาใส่ ก็น่าจะใช้งานได้ป่ะ ไม่นะ ไม่น่าจะดี เจฟเลยดีแล้ว เพราะคาม่าผมแรงด้วยเดี๋ยวผมก็เลยไม่อยากเอาออก ถ้าเพราะมันมาเทียบแล้วมันดูมีประโยชน์มากกว่า ตูแพ้แน่ๆ อืมเลือดก็เต็มแล้วเต็มอีกเต็มแล้วเต็มอีกแล้วเนี่ย ไอ้บ้า อืมแมตช์นี้ไม่น่ารอดแล้วเนาะ โอกาสรอดต่ำมากเลย อือหือ หรือผมควรลองเอาคริสลงมาวะแล้วก็เล่น แบบสะท้อนตัวเดียว จะดีเหรอ ไปชุบมันทำไม มันไม่มี damage โว้ย หรือจะลองแบบเกาหลีที่ไม่มีคาริน ไม่ดีนะ ถ้าไม่มีคารินแล้วมันจะไม่มีคนชุบ มันคริสเกาหลีมันมีคริสเพราะว่าคริสมันคริสมันชุบได้ทั้งตี้แบบเป็น undead เนาะมันก็เลยแบบว่าไม่ใส่คารินได้ แต่ว่า เราไม่น่าจะไม่ใส่คารินได้เนาะ ก็เป็นว่าจริงๆแล้วแบบนี้แหละดีแล้วเนาะ ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนอะไร หรือว่าจะลองเปลี่ยน เจฟเป็นคริสดูสักรอบหนึ่ง เออ เผื่อว่าจะ work เนาะ ก็รอบสุดท้ายแล้วเนาะ ขี้เกียจรี
Grant me your serenity
บี้เยอะ เพราะว่า ช่วงนี้ต้องใช้
and strength.
บี้ละเริ่มละ
Grant me your serenity
จะเปิดหา
and strength.
กระหัง อืม แต่ว่าเราจะเจอปัญหาแล้ว เรามีสะท้อนตัวเดียว แล้วเรามาเจอกับทีม speed อย่างเงี้ย เราจะ burn เกาะเขาได้ไวพอ ปกติคาม่ากระโดดมาทีเดียวเกาะตัวเองก็หมดแล้ว เออ แล้วเวลามันหลบได้ แล้วบอยชิวมันไม่ลดด้วยนะ มัน มันเฟี้ยวตรงนี้แหละ อือหือ กินบอยเขาไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ยโหวิ วืดสองฮิตโคตร โคตรโหด อื้อ ไปละ ลงหลุมไปละ อื้อ ไม่ชอบจังหวะอย่างนี้เลยที่คารินชุบตัวเดียว ไม่โอเค อื้อมาขยี้คารินกูอีก เอ๊ะ skill นี้มันมีอะไรบ้างนะ critical กับเด้ง turn อันนี้ ทะลุ ผมว่าถ้ามี awake อะ ถ้าทำ awake แล้วแม่งต้องเฟี้ยวมากๆแน่ๆ แม่งต้องเป็นตัวที่ โคตร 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 โคตรแห่งความเฟี้ยว อ้าวมันไปอีกแล้ว ลงหลุมไปอีกแล้ว จริงๆแบบนี้ก็พอได้อยู่นะ หรืออาจจะเป็นเพราะ skill ออกดีก็ได้นะ คิดเราน่าจะไปแล้วแหละ เฮ้ย ยังอยู่อ่ะ อืม ไม่น่าเกลียด เอาเจฟออกก็ยังไม่น่าเกลียด ตอนนี้นี่เป็น formation คล้ายๆกับ คล้ายๆกับเกาหลีเลยนะ แต่ว่าเกาหลีเขาจะ ใส่ ใส่ใครวะ ผมจำไม่ได้แล้ว แทนตรงสล็อตคาริน อ๋อ สไปค์ เออ อุ้ยวืด วืดอีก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  อือหือ ไป skill บน เออไม่เป็นไรหรอกแต่มัน dead ไปแล้วมันไม่น่าจะฆ่าได้ทั้งทีมแล้วนะ เทโอ ผมค่อนข้างมีปัญหากับเทโอนะเพราะเทโอมันชอบไล่สับตายทั้งทีมเลยแบบ งงๆนั่นไง โอ้ยรอดแล้ว ก็โอเคเนาะเอาเป็นว่า มาโชว์ให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้า awake หรืออะไรยังไงก็อาจจะมีอีกเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
Grant me your serenity and strength. Grant me your serenity and strength.